ยมสะที่เราเรียกว่ายมพบาล พระองค์เรียกว่ายมสะ ยมสะก็จะถามอย่างที่โยมเขาบอกพ่อมหาจำเริญนะ พ่อมหาจำเริญ แล้วก็กล่าวถึงเทวทูตห้านะ เคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บ คนถูกลงทางทันกรรมกรแล้วก็คนตายไหมนะ เคยเห็นเห็นแล้วทำกุศลไหมล่ะไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำ พอถามครบห้าก็ยังระลึกไม่ได้ไม่ได้ทำเลย ระลึกถึงกุศลไม่ได้เห็นไหมเพราะว่า เออไม่ค่อยเคยทำ ขาดความเคยชิน ยมสะก็นั่งนิ่ง เป็นอาการที่บ่งบอกให้ นายนิรยาบาลรู้แล้วว่า เอาไปเข้ากระบวนการของนรกได้ ยมสะเห็นแล้วก็ยัง ก็ยังรู้สึกว่า ตัวเองน่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะเห็นนะตัวเองก็อยู่ในนรกนั่นแหละไม่ได้ถูกทรมานแต่ก็เห็น สัตว์ทั้งหลายถูกทรมาน ซึ่งตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนและก็คงยังต้อง ต้องมาเกิดในนรกต้องมีแก่เจ็บตายตัวเองก็ไม่รอด ก็เหมือนกับ เราเป็นผู้พิพากษาในโลกอย่างเงี้ย ผู้พิพากษาก็แก่เจ็บตายใช่ไหม เราต้องไปเกิดในอบายมีไหมมีเพราะยังเป็นปุถุชนใช่ไหมกัน ยมสาก็ยังเป็นปุถุชนก็ยังต้องเกิดแก่เจ็บตายก็ยังต้องไปเกิดในอบายอีก พอไปเกิดในอบายอ้าว ก็ต้องมา มารับกรรมตรงนี้ก็เท่ากับ ไม่รอดอบายอยู่ดี ยมสาก็เลยตั้งความปรารถนาว่าขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้ได้เกิด ทันเนี่ยพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะแล้วก็ได้ พระองค์ได้ได้แสดงธรรมให้เราฟัง และให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอย่างนี้ ก็ตั้งจิตอธิษฐานปรารถ